ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan นะคะ จากเยอรมนีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่านะคะว่าถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวเมืองโบราณ จริงๆแล้วก็มาไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็นั่งรถไฟนะคะ จากแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ สถานีรถไฟแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ มาถึงที่เมือง Erbach เลยนะคะ ในราคาแค่ สามสิบห้า ยูโรนะคะ เราสามารถมาเที่ยว ทั้งวันแล้วก็กลับด้วยรถไฟ ไปเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็สามารถเอารถจอดได้ที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็น สถานีสุดท้ายของเมือง Erbach นั่นเองนะคะ จุดที่เห็นอยู่ก็คือจุด ร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีที่ขายตั๋วนะคะ คุณวิวก็เป็นนายแบบ แล้วก็หลังจากที่พวกเราลงจากรถ มาถึง Erbach เสร็จนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ปราสาทเลยนะคะ เราจะมองเห็นปราสาทที่ คือเห็นชัดเจนเลยว่างั้นเถอะ อันนี้ที่เรา ถ่ายอยู่ก็คือ หัวรถไฟนะคะ หันหัวไปทาง เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็จะผ่านเมือง Michelstadt เมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเอง ค่าตั๋ว รถไฟก็อยู่ที่ สามสิบห้า ยูโรนะคะ ก็ระยะทางก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ จากที่เมือง Erbach นะคะ ไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลงจากเครื่องนะคะ ก็จะมีรถไฟนะคะ มา ต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ จาก สถานีรถไฟนะคะ มาที่แฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็จากแฟรงก์เฟิร์ตมาที่ Erbach นะคะ ในราคาเดียวกันนะคะ คือเราแค่ต่อต่อขบวนรถแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากเราลงจากรถไฟเสร็จเราก็เดินลงจากกระไดนะคะ จะเห็น เห็นปราสาทนะคะ จุดเด่นเลยนะคะ ก็จะมี ทางลงบันไดเข้าไปมันจะเป็นชั้น เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นเมือง เป็นภูเขา เนินเขาเล็กๆว่างั้นเถอะค่ะ เราก็ลงไปก็จะไปเจอ เจอด้านหลังของปราสาทนะคะ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ค่ะมาพอมา ถึงจุดนี้นะคะ พวกเราก็จะเห็นประตูเ ล็กๆนะคะ เข้าทางด้านหลังของปราสาทนะคะ
Breathe slow, baby, yeah.
ถ้ามารถไฟเราก็จะเข้าด้านหลังของปราสาทเลยนะคะ เราก็จะชมจุดด้านหลังนี้เป็นจุดแรกนะคะ
We should breathe slow. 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 If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Breathe slow, baby, yeah.
ที่เห็นตึกใหญ่ๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือสถานที่ราชการนะคะสำนักงานที่พวกเราเคยมาติดต่อเวลา ทำบัตร นะคะแล้วก็ติดต่อทำเอกสารต่างๆนะคะเราก็จะมาใช้บริการที่นี่นะคะแล้วก็เส้นทางที่พวกเราเห็นอยู่ก็คือจะไปเมืองมิเชลสตาร์ทเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่มาด้วยรถไฟนะคะก็สามารถนั่งรถเมล์นะคะมาชมต่อ เมืองมิเชลสตาร์ทนะคะนี่ก็คือเมืองมิเชลสตาร์ทนั่นเองนะคะ ก็เมืองพวกเราอาศัยอยู่ก็คือเมืองนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถชมทั้งสองเมืองนะคะหลังจากชมเสร็จนะคะพวกเราก็ เพื่อนๆก็สามารถ ไปขึ้นรถไฟนะคะที่สถานีของเมืองมิเชลสตาร์ทก็ได้นะคะที่จะกลับนะคะคือเพื่อนๆที่มาจากทางเหนือทาง ไหนจากต่างบ้านต่างเมืองมาก็เอา เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเป็นจุดศูนย์กลางนะคะมาที่เมืองพวกเรานะคะก็ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ไว้ถ้าใครจะมาเยี่ยมเยือน
If you found the one, you should never give her up.
ก็ หลังไมค์มานะคะ
I think it's the way life changes when in love, yeah.
ค่ะก็คุณยู ก็ present นะ คะ ตอนนี้เรา ก็มาถึง
I surround my soul with the positivity.
เมือง ประตูประตูเมืองของเมือง มิเชลสตาร์ท
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
นั่นเองนะ คะเป็นเมือง เก่า อีกเมืองหนึ่งนะ คะ
These days I don't worry about much.
ที่ อายุห้าร้อย สามสิบเจ็ดปีนะคะก็เป็นเมืองที่สวยงาม
I think we should have some more fun.
มากนะคะเป็นเมืองที่ เงียบสงบนะคะ
I still dream about the days when we were young.
ก็ ผ่านทั้ง สงคราม
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
โลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงคราม โลกครั้งที่สองนะคะ
Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะ คะที่เข้ามาติดตามรับชม
Breathe slow, baby, yeah.
ก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow, we should breathe slow.